ตอนที่ เจ็ด ผูกพันและสายใย ป้าเหมยพาเผากับธนากรมาที่คอนโดมิเนียมของนฤเบศ แกเป็นคนลงมือเคาะเองอยู่นานกว่าเจ้าของห้องจะตื่น ชายหนุ่มลุกมาเปิดประตูด้วยสีหน้าหงุดหงิด เพราะกำลังหลับสนิท มีอะไรป้า มาดึกๆดื่นๆ คนกำลังนอนหลับ เขาถามด้วยเสียงงัวเงีย หรือว่าพุทธเป็นอะไร นฤเบศแทบจะหายง่วงกับตาแดงๆของป้า ถึงเขาจะไม่ได้ไปหาพุทธพิชยาที่บ้านของป้าอีก แต่ก็ใช่ว่าเขาจะลืมเธอง่ายๆ เพียงแต่เขายังไม่พร้อมที่จะทนเห็นเธออุ้มท้องลูกคนอื่น เกิดอะไรขึ้น ป้าจะไปหาพุทธที่เชียงใหม่ แกมีที่อยู่เขาไหม ไปทำไม แล้วนี่พุทธกลับบ้านเหรอ อย่าถามมากได้ไหม ตอนนี้พุทธกำลังแย่ ทะเลาะกับพ่อจนหกล้ม จะแทงลูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ป้าต้องรีบไปที่นั่น ป้าเหมยบอกร้อนรน ในขณะที่นฤเบศตาวาว ถ้าเธอแท้งลูก เขาก็จะได้ไม่ต้องกระอักกระอ่วนที่จะรับลูกคนอื่นมาเลี้ยง ผมจะไปเอาที่อยู่จากดามาให้ และผมก็จะไปด้วย จะไปทำไม ป้าเหมยตวาด เห็นหน้าหลานชายตัวเองแล้วหงุดหงิด ถ้าผมไม่ไปแล้วป้าจะไปยังไง ก็ไปกับผัวเขานะสิ อะไรนะ นฤเบศแทบล้มทั้งยืน โดยเฉพาะเมื่อป้าเหมยตอกย้ำเป็นครั้งที่สอง พ่อของลูกในท้องหนุ่มพุทธรออยู่ข้างล่าง ไปไปจะพาไปหาแม่แฟนเก่าแกก็รีบไป ฉันร้อนใจจนทนอยู่ที่กรุงเทพไม่ไหวแล้ว เป็นห่วงหนูพุทธ พ่อของหนูพุทธนี่เป็นคนยังไงนะ ลูกในไส้ของตัวเองแท้ๆ ใจร้ายใจดำ ป้าเหมยพูดไปเช็ดน้ำตาไป แต่นฤเบศผลุนผลันออกไปก่อนแล้ว เมื่อลงมาข้างล่าง เขาก็กวาดสายตามองหา เห็นผู้ชายสองคนยืนรออยู่ในลานจอดรถ ก็ตรงดิ่งเข้าไปคว้าคอเสื้อธนากรมาแล้วชกเข้าไปเต็มแรง มึงใช่ไหมที่บังอาจแย่งแฟนกูไป ธนากรที่ไม่ทันได้ตั้งตัว โดนชกเบ้าตาไปเต็มๆ พยายามจะพูดอะไรออกมาได้ แต่ก็โดนซัดไปอีกหมัด เผาจึงตรงเข้ามากระชากคอเสื้อด้านหลังของเขาออก แล้วดึงแรงจนแทบจะยกผู้ชายตัวเล็กกว่าอย่างนฤเบศลอยจากพื้น ทำบ้าอะไร ตายแล้วตายแล้ว ไอ้เบศแกทำอะไรคุณเขา ก็มันแย่งแฟนผมนี่ป้า นฤเบศตาวาวโรด ธนากรหยัดกายลุกแล้วเช็ดเลือดออกจากปาก ไอ้บ้าเอ้ย ชกให้มันถูกคนสิวะ นฤเบศหันขวับมาหาเผาที่มองเขาด้วยสายตาเอาเรื่องจนนฤเบศไม่กล้าออกฤทธิ์ออกเดช เพราะแค่แรงกระชากเมื่อครู่นี้ เขาก็รู้แล้วว่า ฝีมือไม่ธรรมดาเลยทีเดียว อย่ามัวเสียเวลา เราต้องการที่อยู่ของพุทธพิชยา ฉันไม่พาไปแล้ว นฤเบศหงุดหงิดเดินหนี ป้าเหมยจึงตรงเข้ามาตบตีหลานชายพลวัน ไอ้เบศ ไอ้คนเห็นแก่ตัว ไหนแกบอกว่ารักหนูพุทธมากไง นี่นะเหรอที่แกบอกว่ารัก เขาจะเป็นจะตายก็ยังไม่รู้ ถ้าแกยังมีความเป็นคนอยู่ ก็ไปเอาที่อยู่มาให้ฉันเดี๋ยวนี้ นฤเบศยืนนิ่ง ปล่อยให้ป้าทุบตีจนพอใจแล้วจึงพยักหน้า ผมจะไปหาดา ขับรถตามมาก็แล้วกัน นฤเบศบอกแล้วเดินเหมือนนกปีกหักขึ้นรถตัวเองไป ทุกคนจึงรีบขึ้นรถของธนากรแล้วขับตามออกไป พุทธพิชญาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยด่วน เพราะตอนเธอหกล้ม ท้องน้อยกระแทกเข้ากับขอบโต๊ะแรงจนทำให้มีเลือดไหล แม้ไม่มาก แต่คุณแม่มือใหม่อย่างเธอที่ไม่มีประสบการณ์ ก็ตกใจจนเป็นลม ร้อนถึงมนตรีต้องรีบร้อนพาลูกสาวมาโรงพยาบาล ด้วยสีหน้าตื่นกลัวปนรู้สึกผิด เขาเดินวนไปวนมาหน้าห้อง แก้วตาแม่เลี้ยงของพุทธพิชญามองตามด้วยความหมั่นไส้ จะกลุ้มอะไรนักนะพี่ ถ้าลูกสาวพี่แท้งไปมันก็ดีแล้วนี่ ขืนปล่อยให้ท้องโย ไม่อายเขาหรือไง ถึงฉันจะไม่ใช่แม่มัน แต่หลายคนก็เข้าใจว่าฉันเป็นแม่ จะพลอยทำให้ลูกๆของเราโดนดูถูกไปด้วยอ่ะ มันแท้งน่ะดีแล้ว แต่พี่มนตรีถอนหายใจ มันท้องแค่ไม่กี่สัปดาห์เองหรือไม่ ไม่บาปหรอกนะ เด็กมันยังไม่ได้เป็นตัวเลยด้วยซ้ำ แก้วตาบอกก็พอดีกับที่หมอเปิดประตูห้องฉุกเฉินออกมา ปลอดภัยทั้งแม่และลูกครับ แต่คงต้องให้นอนโรงพยาบาลดูอาการอีกสักสองสามวัน มนตรีถอนหายใจอย่างโล่งอก ได้แต่ยกมือไหว้ท่วมหัว ยิ่งทำให้แก้วตาหมั่นไส้หนัก ตั้งแต่พุทธพิชญาท้อง งานประจำก็ไม่มี เงินที่ส่งมาทางบ้านให้น้อยลงน้อยลง แบบนี้ให้แท้งเสียดีกว่า
ตรีชดาลงมาพบนฤเบศที่ลานจอดรถของคอนโดมิเนียม สีหน้าเธอยังคงบูดบึ้ง แต่เมื่อเห็นว่าเขาไม่ได้มาคนเดียวก็มองอย่างไม่ไว้ใจ จะทำอะไร พี่อยากได้ที่อยู่พุทธ อยู่ด้วยกันอยู่แล้วไม่ใช่หรอ จะมาถามฉันทำไม นี่ไม่ใช่เวลามาต่อปากต่อคำนะ ทั้งคู่นั่นแหละ พุทธกำลังแย่ เอาที่อยู่มาให้ป้ายเธอหนูดา แม่ความว่ายังไงคะ พุทธท้อง แล้วก็กำลังจะแท้ง พวกเราติดต่อพุทธไม่ได้ เป็นห่วงจนนั่งไม่ติด เร็วๆเถอะหนูดา ป้าเหมยเร่ง คราวนี้หญิงสาวตวัดสายตามองนฤเบศเหตุการณ์ร้ายที่ตัวเองต้องเผชิญทำให้เธอยิ่งแค้นใจ นี่พี่ทำพุทธท้องงั้นเหรอ พุทธไม่ได้ท้องกับไอ้เบศมาหรอก แต่ขอให้รู้ไว้ว่าชีวิตของพุทธพังเพราะเธอ ป้าเหมยพยายามระงับอารมณ์อย่างที่สุดที่จะไม่ตบตรีชดาไปสักฉาดให้สมกับความแค้นใจ พุทธไม่ได้ท้องกับพี่ งั้นพุทธกับ หญิงสาวหน้าซีดเผือดส่วนเซ เร็วเข้าเถอะ ผมต้องรีบไปช่วยลูกผม เผารถรนทนไม่ไหวตวาดขึ้น ตรีชดาลนลานไปเปิดประตูรถ แล้วเอากระดาษมาจดที่อยู่ส่งไปให้ มองเผาสลับกับธนากรด้วยสีหน้าครุ่นคิด แต่ทุกคนไม่มีเวลามาตอบคำถามอะไรให้เธอก็ผลุนพลันออกไปเลย เหลือเพียงนฤเบศเท่านั้น พุทธพิชยาเอาแต่นอนร้องไห้ แม้หมอจะบอกว่าลูกเธอปลอดภัยก็ตามที เพราะยังขวัญเสียกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มนตรีที่นั่งเฝ้าลูกสาวอยู่จึงสั่งเสียงเข้ม แกเลิกร้องไห้ แล้วก็เลิกมองฉันเหมือนฉันเป็นฆาตกรเสียทีเถอะ ลูกแกยังไม่ตาย แต่ก็เกือบตาย หญิงสาวย้อนเสียงเครือ มองพ่อด้วยสายตาน้อยใจ พ่อคนเดิมที่เคยรักและดูแลเธอหายไปไหนแล้ว หรือเพราะพ่อแม่ตาย พ่อคนเดิมของเธอเหมือนจะจากไปด้วย ฉันไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเกิด มันเป็นอุบัติเหตุ ตัวแกก็รู้ดี อันที่จริง เด็กที่เกิดมาไม่มีพ่อ ก็ไม่รู้จะให้มันเกิดมาทำไม อับอายขายหน้าชาวบ้านเขาเปล่าๆ มองหน้าลูกสาวนิ่งๆ สีหน้าไม่บ่งบอกความรู้สึกใดๆ แต่หญิงสาวมองบิดาอย่างคาดไม่ถึง พ่อ แกจะบอกฉันได้ยังไง ว่าพ่อมันคือใคร ไม่ทราบค่ะพ่อ แกอย่ามาเล่นเล่นกับฉันนะ บอกมา ฉันจะได้เป็นลากตัวมันมารับผิดชอบแก ถึงฉันไม่ใช่คนใหญ่โตมาจากไหน แต่ก็เป็นครูมาตั้งแต่หนุ่มจนแก่ คนที่นี่รู้จักกันทั้งนั้น สอนคนมาตั้งมากมาย ลูกศิษย์ลูกหาเป็นใหญ่เป็นโตหรือก็มาก แต่ไม่มีปัญญาสอนลูกสาวให้ได้ดี แกจะให้ฉันเอาหน้าไปมุดไว้ที่ไหน ถึงไม่ได้ตบแต่งใหญ่โต ก็มาคุยกันให้รู้เรื่อง ผูกข้อไม้ข้อมือพอไม่ให้ขายหน้า พุทธไม่ทราบจริงๆค่ะพ่อ หมายความว่ายังไง อย่าบอกนะ ว่าแกไปมั่วกับผู้ชายจนไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อ มนตรีตาวาวโรดสีหน้าโกรธจัด ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าลูกสาวแท้ๆของฉันจะประพฤติชั่วได้ขนาดนี้ พุทธไม่ใช่คนแบบนั้น พุทธไม่เคยทำตัวเหลวไหล ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเป็นอุบัติเหตุ แกไม่ต้องมาอ้าง อุบัติเหตุอะไรของแก ถึงได้ท้องโยแบบนี้ พ่อไม่เคยมองพุทธในแง่ดี ก็ไม่มีประโยชน์หรอกค่ะ ที่พุทธจะพูดอะไรไป หญิงสาวเสียงเครือ นั่นยิ่งจุดไฟโทสะของคนเป็นพ่อให้โหมกระพือ ถ้าไม่คิดว่าแกกำลังเจ็บอยู่แล้วก็ ฉันตีแกไปแล้ว หญิงสาวเม้มปากตัวเองแน่นเพื่อกลั้นเสียงสะอื้นของตัวเอง ตอนนี้เหมือนพายุร้ายจากทุกทิศทาง จะโหมกระหน่ำเข้าใส่เธอไม่ยั้ง พ่อก็โกรธจนตัดขาด ผู้ชายคนนั้นก็รู้ว่าเธอท้อง แล้วคิดจะพรากลูกไปจากเธอ แต่ไม่มีทางที่เธอจะให้ลูกกับเขาไป จริงอยู่การที่ลูกเกิดมาทำให้เธออับอาย ตอบคำถามใครต่อใครไม่ได้ว่าพ่อเด็กเป็นใคร มาจากไหน แต่ในเมื่อเขาเกิดมาแล้ว เธอก็รู้สึกผูกพัน รักเขาตั้งแต่ยังไม่เห็นหน้า ต่อให้ผู้ชายคนนั้นเสนอเงินเป็นร้อยล้านพันล้านให้เธอ เธอก็ไม่ยอม แลกถ้าเขาจะเอาลูกเธอไปแล้วก็ ข้ามศพเธอไปก่อนเถอะ หญิงสาวคิดไปก็ยกมือมาป้ายน้ำตาไป ไม่กล้าหันไปมองพ่อที่ยังจับจ้องเธออยู่ และด้วยความเพลียบวกกับยาที่หมอให้มา พุทธพิชยาจึงหลับไป ช่วงเช้าแก้วตากับลูกสาวมาเยี่ยมเธอ แต่พูดให้ถูกพุทธพิชยาคิดว่าสองแม่ลูกมาดูให้แน่ใจมากกว่า ว่าเธอเป็นอย่างไรบ้าง เพราะมาแล้วก็แทบจะไม่ได้ถามไถ่อาการของเธอ พอรับรู้ว่าเด็กยังอยู่แน่ๆ ก็หันไปโวยวายกับพ่อโดยไม่รู้สึกเกรงใจเธอเลยสักนิด ตายแล้ว เด็กยังอยู่แบบนี้ เราก็แย่สิ เนี่ย ชาวบ้านเขาก็ถามกันนะว่า เมื่อคืนเราเรียกรถพยาบาลมาที่บ้านทำไม ฉันต้องโกหกไปว่าแม่พุทธปวดท้อง ใครมันจะกล้าไปบอกว่าจะแทงลูก จำไว้นะนก ว่าอย่าเอาตัวอย่างแย่ๆเหมือนแม่พุทธเป็นอันขาด พ่อแกเป็นครูบาอาจารย์ ลูกศิษย์ลูกหาเต็มจังหวัดไปหมด แล้วนี่มีลูกศิษย์พ่อแกทำงานที่โรงพยาบาลนี้บ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ พุทธขอโทษนะคะ ที่ทำให้นักแก้วกับพ่อต้องอับอาย หลังหมอให้ออกจากโรงพยาบาล พุทธจะรีบกลับกรุงเทพ ที่จริงพ่อไม่ต้องมาเฝ้าพุทธก็ได้นะคะ พุทธอยู่ได้ หญิงสาวขัดบทสนทนานั้นขึ้น มนตรีจึงตวาด แกไม่ต้องมาประชดฉัน พุทธไม่ได้ประชดค่ะ พุทธพูดจริงๆ พุทธอยู่ได้ พ่อกลับไปเถอะค่ะ ใครมาเห็นเขา เขาจะสงสัยว่าพ่อมาที่นี่ทำไม พุทธพิชยาบอก แล้วตัดบทด้วยการหันหลังให้ แก้วตาจึงเบ้ปาก เก่งจริงนะแม่พุทธ เก่งอย่างนี้สิถึงท้องไม่มีพ่อน่ะ พอทีเถอะมะแก้ว จะตอกย้ำอะไรนักหนา แค่นี้ยังอายกันไม่พอหรือไง มนตรีตวาด แก้วตาจึงหันขวับมามองอย่างเอาเรื่อง นี่ มันจริงไหม ลูกพี่ทำงานหน้าออกสดาดนี้ ยังมีหน้ากลับมาที่บ้านอีก แล้วมานอนโรงพยาบาลแบบนี้ ค่ารักษามันจะเท่าไหร่ก็ไม่รู้ โรงพยาบาลรัฐบาลมีมากมาย มาทำไมก็ไม่รู้ โรงพยาบาลเอกชน แก้วตาเริ่มบ่น ยิ่งทำให้พุทธพิชยาที่นอนหันหลังให้น้ำตาไหล บอกโดยไม่หันมา พุทธจ่ายเองค่ะพ่อ ให้มันจริงเถอะ แก้วตาสะบัดค้อนให้ มนตรีมองหน้าภรรยาคล้ายอารา วางหนังสือพิมพ์ลงแล้วผุดลุกขึ้น ฉันจะลงไปหาอะไรกินข้างนอกนะ นี่พี่ยังมีอารมณ์กินข้าวอีกเหรอ เกิดใครเขารู้ว่าลูกสาวพี่ท้องไม่มีพ่อขึ้นมา ไม่อายหรือไง แก้วตาบิดปากขึ้นก็พอดีกับที่ประตูห้องผู้ป่วยโดนกระชากออก ป้าเหมยยืนหน้าบึ้งตึง ด้านหลังมีผู้ชายสองคนยืนอยู่ หนึ่งในนั้นทำให้พุทธพิชยาเกือบจะทะยานลงจากเตียง ใครบอกว่าเด็กในท้องของพุทธไม่มีพ่อ หมายความว่ายังไง มนตรีกระชากเสียงถาม เผาจึงเดินออกมายืนกลางวง เมื่อธนากรกระซิบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคร่าวๆให้ฟังแล้ว ว่าแม่ของลูกเขากำลังแย่ เพราะโดนคนในครอบครัวดูถูกว่าท้องไม่มีพ่อ ใบหน้าที่ฉ่ำไปด้วยน้ำตานั่น มันทำให้เขานึกอยากปกป้องจึงได้เดินออกไปแล้วบอกเสียงจริงจัง ผมเป็นพ่อเด็กเองครับ มนตรีตาวาวโรด เพราะฟังออก มีเพียงแก้วตาที่สะกิดถามลูกสาว นก ไอ้ฝรั่งขี้นกนี่มันว่าอะไร มันบอกว่ามันเป็นผัวพี่พุทธหยี นี่นางพุทธมันเป็นเมียเช่าฝรั่งเหรอ แก้วตาเบ้ปาก สายตาที่มองลูกเลี้ยงมีแววดูแคลน แต่ลูกสาวกลับมองชายหนุ่มตาวานเชื่อม หล่อขนาดนี้ไม่ต้องเช่าก็หย่อแม่ นางนก พูดแบบนี้ให้ฉันได้ยินอีกคำเดียว โดนดีแน่ แหม ฉันก็พูดเล่นไปอย่างนั้นแหละ แม่ก็ฟังก่อนว่าเขาจะพูดอะไรกับพ่อ
แกเองเหรอ ที่ทำลูกสาวฉันท้องน่ะ มนตรีก้าวเข้าหาแล้วคว้าคอเลือเสื้อว่าที่ลูกเขยที่ตัวสูงกว่ามากเข้าหาตัวไอสารเลวเอ้ย มนตรีเงื้อหมัดธนากรเห็นอย่างนั้นจึงตรงเข้ามาห้ามทับ ใจเย็นๆก่อนครับ เพื่อนผมยินดีที่จะรับผิดชอบคุณพุทธพิชยาทุกอย่าง ธนากรรีบบอกมนตรีปล่อยคอเลือเสื้อลงแต่ยังถามเสียงเข้ม รับผิดชอบยังไง พอหันมามองหน้ามนตรีสลับกับพุทธพิชยาที่มองเขาด้วยแววตาหงุดหงิด แต่งงานครับ เพื่อนผมจะแต่งงานกับลูกสาวคุณลุง ธนากรบอกอย่างไม่คิดจะปรึกษาเพื่อนรักก่อนทำให้พอตาเหลือก แต่ไอ้ครั้นจะบอกว่าเขาไม่เคยคิดจะแต่งงานกับพุทธพิชยาก็กลัวว่าจะทำให้เธอเสียหน้ามากไปกว่าที่เป็นอยู่เพราะถึงอย่างไรเรื่องนี้เขาก็ผิดเต็มๆมนตรีหันมามองพุทธพิชยาที่คราวนี้พยายามหยัดกายลุกแต่ลุกไม่ไหว ป้าเหมยจึงตรงเข้าไปประคอง ฉันไม่แต่ง หมายความว่ายังไงไม่แต่งมนตรีตวาด มันมารับผิดชอบแต่งงานกับแกก็ดีถมแล้วหรือแกอยากจะให้ฉันอับอายขายหน้ามากไปกว่านี้นางพุทธ แต่ว่าเขา หญิงสาวพูดอะไรไม่ออก ทำไมเธอไม่เห็นว่าตอนที่เพื่อนเขาพูดออกมาเขาดูตกใจแค่ไหนแค่นี้เธอก็รู้แล้วว่าเขาไม่อยากแต่งงานกับเธอ แกไม่มีสิทธิ์มาออกความเห็น มนตรีเสียงเข้ม พุทธพิชยาที่ทนได้ทุกเรื่องแต่กับเรื่องนี้เธอถึงกับขึ้นเสียงใส่พ่อเป็นครั้งแรก แต่มันชีวิตทั้งชีวิตของพุทธนะคะพ่อ แต่มันก็แลกกับการที่ฉันเสียชื่อเสียงและคุณงามความดีที่สร้างมาทั้งชีวิตเหมือนกันมนตรีตวาดแล้วหันมาหาพอล ถ้าคุณเป็นโลกผู้ชายพอก็กำหนดวันแต่งงานมาก็แล้วกัน
พอทำหน้าเหมือนอยากจะฆ่าเพื่อนรักเสียเดี๋ยวนี้ จากที่ตั้งใจจะมาคุยกับเธอเงียบๆกันแค่สองคน ก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่ ต้องถึงขั้นเสียความโสดที่เขาหวงแหนมาช่วยชีวิต ซึ่งไม่รู้ว่าพอได้มาอยู่ในฐานะเมียของเขาแล้ว ไอ้คนที่ทำท่าไม่อยากจะแต่งงานกับเขาแต่แรก จะยอมคืนอิสระให้เขาง่ายๆหรือเปล่า ว่าไง ทางเราแล้วแต่ทางฝ่ายหญิงเลยครับ อยากจะให้แต่งเมื่อไร คิดค่าสินสอดเท่าไหร่ บอกมาได้เลยครับ ธนากรตอบแทนเจ้าบ่าว ที่ยังดูอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งเพราะตั้งรับกับการสละโสดไม่ทัน ดี ค่าสินสอดทางเราไม่ได้เรียกร้อง แค่พอสมน้ำสมเนื้อก็พอ มนตรีบอก แต่แก้วตารีบแทรกขึ้นมาทันที ไม่ได้นะพี่ เราเลี้ยงลูกของเรามาตั้งนมนาน จะแต่งงานมันก็ต้องมีค่าน้ำร้อนน้ำนมกันที่พอสมควร แก้วตาบอกทำให้ป้าแหม่มหยอดไม่ได้ที่จะแทรกเข้ามา แหม่ เท่าที่ฉันจำได้ คุณเป็นแม่เลี้ยงนะคะ แล้วก็มาอยู่กับครอบครัวของพุทธตอนโตแล้วด้วย มันจะมีค่าน้ำร้อนน้ำนมอะไรกันคะ เอ๊ะ แล้วนี่คุณเป็นใคร มายุ่งอะไรด้วยอะแก้วตาไม่พอใจ มองอีกฝ่ายอย่างไม่ถูกชะตา ฉันก็เป็นเจ้าของบ้านที่พุทธพักอยู่ด้วย อ๋อ แก้วตาลากเสียงยาว แล้วหัวเราะหยันหยัน พูดแบบนี้ต้องการส่วนแบ่งค่าสินสอดว่างั้นเถอะ จะได้สักกี่บาทกันเชียว ท้องก็ท้องก่อนแต่ง แถมผัวยังเป็นแค่ฝรั่งนักท่องเที่ยว แถวบ้านฉันอะเรียกฝรั่งขี้หนก ธนากรฉุนกึก โกรธแทนเพื่อน จึงดันตัวเพื่อนไปข้างหน้า แล้วบอกช้าชัด สิบล้านบาท พอจะสมน้ำสมเนื้อไหมครับ มนตรียืนอึ้งในขณะที่แก้วตาหน้าแดงก่ำด้วยความโกรธ ก้าวมายืนเผชิญหน้าแล้วเท้าสะเอว นี่ทำลูกสาวเขาท้อง แล้วยังมีหน้ามาล้อเล่นแบบนี้อีกหรอ นี่ถ้าไม่เพราะแม่พุทธทำให้อับอายขายหน้าเขาไปทั่วละก็ เราไม่มีทางยกลูกสาวให้หรอก แม่พุทธนะแม่พุทธ ผู้ชายมีมากมาย ดันไปคว้าฝรั่งขี้หนกมาเป็นผัว แก้วตาบ่นขึ้น พอที่ทนฟังพวกเขาพูดภาษาไทยกันอยู่นานแล้ว ขยับหน้ามากระซิบ ฝรั่งขี้หนกอ่ะ มันคืออะไรวะ ผู้หญิงคนนั้นพูดคำนี้ทีไร หันมามองหน้าฉันทุกที ก็แปลว่าฝรั่งยาจก เงินไม่มีไงเล่า ฉันเนี่ยนะ ฝรั่งยาจก พอชักฉุน นี่ราศีเขาไม่ได้จับตัวบ้างหรือไง ว่าที่แม่เมียของเขาถึงได้มองเขาเป็นฝรั่งถังแตกไปได้ ฉันก็เลยเสนอเงินให้แม่ยายแกไปสิบล้านบาท ธนากรบอกขึ้น ไม่ทันที่พอจะพูดอะไร แก้วตาก็ตวาดอีกเป็นครั้งที่สอง ซุบซิบอะไรกัน ตกลงว่ายังไง ค่าสินสอดจะให้เท่าไหร่ ผมก็บอกไปแล้วนี่ครับว่าสิบล้าน ธนากรย้ำชัดๆ พุทธพิชยาตวัดสายตา มองผู้ชายที่พรากพรหมจรรย์จากเธอไปไม่พอ ยังมาทำให้เกิดความวุ่นวายในชีวิตเธอไม่รู้จบ อย่างหมั่นไส้ เขาเป็นใครมาจากไหน ถึงได้อวดรวยมาให้ค่าสินสอดพ่อเธอตั้งสิบล้านบาท เอ๊ะ แก้วตาหันมามองคนพูดอย่างเอาเรื่อง ธนากรได้ทีจึงแนะนำ เพื่อนผมชื่อพอล แลมพาร์ด เป็นเจ้าของธุรกิจอสังหาในอังกฤษ รวมทั้งเป็นเจ้าของบริษัทผลิตเบียร์ยี่ห้อแลมพาร์ด ที่ขายดิบขายดีอยู่ในประเทศไทยด้วย เพราะฉะนั้น ไอ้เงินค่าสินสอดแค่สิบล้านบาท ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้สำหรับเขาหรอกนะครับ อะไรนะ แก้วตากับลูกสาวอุทานลั่นขึ้นมาเกือบจะพร้อมๆกัน แล้วมองพอลแลมพาร์ดด้วยสายตาทึ่งๆ สายตาดูแข็งของแก้วตาเมื่อครู่นี้ เปลี่ยนไปในทันที เรื่องแต่งงาน ผมสัญญาว่าจะแต่งก็คือแต่ง แต่ตอนนี้ผมขอคุยอะไรกับเธอตามลำพังได้ไหมครับ พอเอ่ยขึ้นกับมนตรี แล้วมองไปหาพุทธพิชยา ที่มองตอบเขาเหมือนจะต้องการบอกว่า เธอเองก็มีเรื่องจะคุยกับเขาเช่นเดียวกัน ผมอยากคุยเรื่องแต่งงาน แต่ฉันไม่อยาก แล้วก็ไม่แต่งด้วย พุทธพิชยาที่เคยว่าง่าย คราวนี้กลับเป็นคนดื้อแพ่งจนเต้าตาต้องหันมามองด้วยสายตาดุดุแล้วส่งยิ้มหวานให้พอ เมื่อธนากรแปลประโยคให้ ได้สิจ๊ะพ่อคุณ อยากจะนั่งคุยนอนคุยก็ตามสบายเลยปะปะพี่กลับบ้านได้แล้วนะ ให้เด็กๆเขาได้คุยเรื่องแต่งงานกัน งานนี้จะรอช้าไม่ได้หรอกนะ แม่พุทธท้องก่อนแต่ง แบบนี้ท้องมันโตขึ้นทุกวันทุกวัน แก้วตาบอกแล้วกึ่งจูงกึ่งลากสามีที่ยังดูอิดออดเหมือนมีเรื่องจะคุยกับว่าที่ลูกเขยออกไป แต่ฉันยังพูดไม่จบเลยนะ มนตรีเขินตัว แต่สู้แรงฉุดของแก้วตาไม่ไหว มาเถอะนะพี่ ไว้คุยเมื่อไหร่ก็ได้ ให้เด็กๆเขาได้คุยกันก่อน แก้วตาลากสามีไปถึงหน้าประตู แต่ลูกสาววัยคระเปาะยังมองพออยู่ด้วยความรู้สึกทึ่งๆนางนก ไปได้แล้ว จ้าจ้าไปเดี๋ยวนี้แหละ วนาลีเดินตามไปอย่างเสียดาย แม้ออกนอกประตูไปแล้ว แต่เสียงยังดังมาให้คนในห้องได้ยิน ไม่ว่าจะคิดเลยนะพี่มนว่าลูกสาวพี่จะหาผัวได้รวยขนาดนี้ เห็นหน้าซื่อๆหยิ้มๆแบบนี้แล้วก็ ร้ายไม่เบาเลยนะ ฉันว่าแม่พุทธก็คงจะเป็นเมียเช่าเขาแน่ แต่โชคดี มันป่องขึ้นมาเลยได้ผัวรวย ฉันดูหน้าไอ้ฝรั่งนั่นแล้ว มันไม่ได้รักแม่พุทธหรอก จืดชืดออกบานนั้น หุบปากสักทีเถอะแก พูดมากๆเดี๋ยวลมก็เข้าท้องเอาหรอก พี่ แก้วตากระเทือมเท้าเรา แต่มนตรีนึกรำคาญจึงเดินหนีไป ดูพ่อแกนั้นนางนก พอได้ลูกเขยรวยเข้าหน่อยทำเป็นชักสีหน้าใส่แม่ จริงด้วยนะแม่ ปกติพ่อกลัวแม่ออกจะตาย แม่ต้องระวังเอาไว้นะ ตอนนี้พ่อแกรวยแล้ว เกิดไม่แบ่งแม่แย่เลยนะ แม่ต้องเอาใจพ่อให้มากๆนะรู้ไหม ลูกเลี้ยงของมนตรีบอกขึ้น แล้วคว้าโทรศัพท์มาเปิดกระเป๋ายี่ห้อดังให้แม่ดู แม่ ซื้อให้ฉันด้วย ฉันอยากได้ โอ้ยนางลูกคนนี้ คิดได้แต่เรื่องพวกนี้ เอาเวลามันนั่งคิดไม่ดีกว่าหรอ ว่าทำยังไงถึงจะหาผู้ชายดีๆแบบนางพุทธได้ แก้วตาตวาดแล้วเลิกพิ้วขึ้น ไอ้คนนั้นไง คนที่มาด้วยกันน่ะ แกเห็นไหม เห็น แต่ฉันจำได้ว่าแม่บอกให้ฉันไม่มีแฟน จนกว่าจะเรียนจบ มีได้ ถ้าหาได้แบบนางพุทธ อิจฉาพี่พุทธจังเลยแม่ ผัวพี่พุทธทั้งหล่อทั้งรวย จะว่าไปมันก็ยังไม่อยากจะเชื่ออยู่ดีนะล่ะ ว่าจืดชืดอย่างนางพุทธจะมีมหาเศรษฐีมารักมาเอา เผลอๆจะโดนหลอกซะละมั้ง แม่ไม่เชื่อน้ำหน้ามันหรอก จนกว่าไอ้เงินสิบล้านบาทนั่นจะมากองอยู่ตรงหน้า ฉันก็ว่าอย่างนั้นละแม่ คนรวยๆที่ไหนจะมารักคนจนๆอย่างพี่พุทธ คนพูดเบ๊ปาก แล้วเดินไปกดลิฟต์ อดไม่ได้ที่จะมองไปยังห้องนั้นด้วยความรู้สึกอิจฉา
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ ขออภัยหากมีการออกเสียงผิดนะคะ เนื่องจากให้ระบบอ่านให้แทนค่ะ ชอบเสียง เอ ไอ หรือเสียงของคนจริงๆ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะสำหรับช่องที่ใช้เสียงคนจริงมีช่อง ลินินสตอรี่และแม่ตักเล่าเรื่องค่ะ รับฟังได้ตามอัธยาศัยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม